บนถนนถวาย ถนนประวัติศาสตร์ของตำบลท่าฉลอม เป็นที่ตั้งของบ้านศิลาสุวรรณ บ้านไม้สักทองสองชั้น ซึ่งบรรพบุรุษรุ่นแรกคือ คุณปู่เทศศิลาสุวรรณสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบเรือนขนมปังขิง มีการฉลุลายลูกไม้ที่หน้าจั่วและเชิงชายอย่างวิจิตรงามตา บ้านหลังนี้ได้ตกทอดมาอย่างรุ่นลูกคือคุณสนองศิลาสุวรรณ อดีตนายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสาคร กระทั่งมาถึงรุ่นหลาน คือคุณวีนาศิลาสุวรรณ ซึ่งมีความผูกพันและมองเห็นคุณค่าของบ้านหลังนี้ จึงพยายามดูแลรักษาบ้านให้คงสภาพเดิมให้มากที่สุด ทั้งยังเก็บรักษาข้าวของเครื่องใช้ ซึ่งเป็นหลักฐานเชื่อมโยงวิถีชีวิตของผู้คนในท่าฉลอมไว้อีกด้วย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน